สวัสดีค่ะ Freya นะคะ เดี๋ยววันนี้ Freya จะมาเล่านิทานเรื่องหญิงชรากับคนในชุมชนนะคะ ไปรับชมกันได้เลยค่ะ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีป่าแห่งหนึ่ง แล้วก็มีพระราชวัง มีนกฮูกด้วยนะ เป็นสัตว์เลี้ยงของหญิงชรา วันหนึ่ง หญิงชราคิดจะลองไร่คาถา หญิงชราจึงไร่คาถาว่า โอมมะลึงกึงกอง เจ้าจงปรากฏ โอมเพียง ปรากฏว่าคาถาที่หญิงชราไล่นั้นเป็นคำสาปของพ่อมด ก็เกิดแผ่นดินไหวขึ้นมา กุกกักกุกกัก แล้วก็มีอะไรก็ไม่รู้โผล่ออกมาตูม นั่นก็คือไดโนเสาร์ตัวสีเขียวนั่นเอง มันมีมันตัวสีเขียว เขี้ยวแหลมแหลม มีหนามเต็มตัว หญิงชราตกใจ สุดท้าย ไดโนเสาร์ใช้เท้า เหยียบพระราชวัง พังเลย หญิงชราก็ตกใจ แล้วไดโนเสาร์เนี่ยมันก็หนีไป แต่ว่า นกฮูกของหญิงชราเนี่ยมันก็บินไปขอความช่วยเหลือแล้วก็พูดว่าช่วยด้วยช่วยด้วย มีใครอยู่บ้างช่วยด้วยช่วยด้วย ไดโนเสาร์เหยียบพระราชวังพังแล้วช่วยด้วยช่วยด้วย ชาวบ้านก็ต่างตกใจแล้วรีบวิ่งมาดู โอ้ my god เละเทะเลย หญิงชราจึงเล่าเหตุการณ์ทั้งหมด ชาวบ้านเข้าใจและแนะนำว่า ไปอยู่ในชุมชนไหมจ๊ะ เดี๋ยวหาที่พักให้ หญิงชราก็ดีใจ ผู้คนจึงบอกว่า นี่คือเมืองของเรา หญิงชราชอบและบอกว่า ขออยู่ด้วยได้ไหม ผู้คนจึงบอกว่า ได้สิ ทุกคน ทุกคนจึงมาช่วย นี่ไงบ้านของหญิงชรา จากนั้นหญิงชราอยู่ได้ไม่นานนะ หญิงชราก็คิดจะได้เวทมนต์ใหม่อีกครั้ง เพื่อลบคำสาปพ่อมด แต่ว่าพระราชวังไม่สามารถกลับคืนมาได้ หญิงชราจึงไล่คาถาว่า โอมมาลึเอ้ย โอมออกไปออกไป โอมขอให้คนที่ช่วย และที่นี่กินดีอยู่ดี โอมเพียง คนที่ล้มป่วย ก็รู้สึกดีขึ้น คนที่ทำมาหากินแย่ก็ดีขึ้น ทุกอย่างเปลี่ยนแปลง ในชุมชนเปลี่ยนแปลงหมดเลย จากนั้นคนในชุมชนกับหญิงชราก็อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข จบ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย